คุณประสิทธิ์ปัทมะพดุงศักดิ์ครับแล้วต่อไปก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณ ทิชรัตน์เลาหพลครับ เชิญคุณประสิทธิ์ก่อนครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประสิทธิ์ปัทมะผดุงศักดิ์ผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีเขตเจ็ด อำเภอลำลูกกาธัญบุรีและอำเภอหนองเสือนะครับ ผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เสนอโดยอาจารย์เจริญเจริญชัยนะครับแล้วก็สสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะครับ ในส่วนของการโฆษณาเนี่ยมาตราสามสิบสองดูเหมือนจะมีผู้อภิปรายพอสมควรเลยซึ่งผมก็มองว่ามีปัญหาเช่นกันนะครับขอร่วมอภิปรายแล้วก็จะนำเสนอ กฎหมายของต่างประเทศนะครับเปรียบเทียบกันว่าเป็นอย่างไรนะครับมาตราสามสิบสองของไทยนะครับก็ห้ามไม่ให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อเครื่องหมายของเครื่องดื่มนะครับอันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อมนะครับอันนี้อย่างที่อาจารย์เจริญได้กล่าวไปนะครับเป็นการ ออกกฎหมายแบบครอบจักรวาลจริงๆนะครับและก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ดุลพินิจเยอะมากๆเลยนะครับผมจะเสนอกฎหมายของต่างประเทศให้ฟังนะครับ แต่ละประเทศเนี่ยมีข้อแตกต่างกันหลายอย่างมากนะครับอย่างไทยอินเดียเนี่ยไม่อนุญาตให้โฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะครับแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีกฎหมายอยู่หลายระดับระดับของกฎหมายรัฐบาลกลางเนี่ยก็จะเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะ ทั่วๆไปนะครับเพราะว่าบังคับใช้ทั้งประเทศนะครับแล้วก็อนุญาตให้กับทางแต่ละรัฐเนี่ยออกกฎหมายควบคุมของตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละรัฐก็จะมีกฎหมายควบคุมที่แตกต่างกันไปบางรัฐนะครับก็สามารถ โฆษณาในทีวีได้เลยนะครับโฆษณาในรายการทีวีที่มีผู้ชมเป็นผู้ใหญ่มากกว่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับสามารถโฆษณาได้ ซึ่งตรงนี้ชี้ให้เห็นยังไงครับ ชี้ให้เห็นว่าเขามีการวิจัยนะครับลงตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นทศนิยมเลยนะครับว่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จะสามารถโฆษณาได้นะครับถ้ารายการนั้นมีผู้ใหญ่ดูนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือหากการโฆษณาบนเว็บไซต์นะครับก็จะมีการระบุว่าคุณอายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปก็สามารถเข้าไปชมโฆษณาได้นะครับอันนี้คือสหรัฐอเมริกาแล้วญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างนะครับญี่ปุ่นนะครับไม่มีกฎหมายห้ามนะครับ ญี่ปุ่นไม่มีกฎหมายห้ามการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่เขาให้เป็นการ self regulation นะครับก็คือการที่อุตสาหกรรมเครื่องดื่มนั้นนะครับ กำหนด กฎเกณฑ์ของตนเองแล้วก็ปฏิบัติตามกันในอุตสาหกรรมนั้นนะครับอย่างเช่นไม่โฆษณาในช่วงเวลาตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมงเย็นนะครับหลังจากหกโมงเย็นถึงตีสี่ห้าสิบเก้านาทีก็โฆษณาได้นะครับ ไม่ใช้ดาราดังที่ดึงดูดเยาวชนนะครับดาราที่เป็นที่นิยมของเยาวชนนะครับห้ามใช้มาโฆษณานะครับแล้วก็ เน้นการดื่มอย่างมีความรับผิดชอบนะครับจะเห็นว่าญี่ปุ่นนี่ก็เปิดโอกาสให้มีการโฆษณาอย่างกว้างขวางนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับตรงนี้ก็ต้องไปศึกษากันนะครับส่วนประเทศจีนเป็นยังไงนะครับประเทศจีนถ้าเรามองเนี่ยเราคงคิดว่ากฎหมายเขาจะต้องเข้มงวดเหมือนไทยหรือมากกว่าไทยแน่ๆแต่จริงๆแล้วตรงกันข้ามเลยนะครับ ประเทศจีนเขาแบ่งการโฆษณาเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือ hard liquor นะครับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีแอลกอฮอล์มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะห้ามโฆษณาทางทีวีวิทยุแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่สาธารณะส่วนใหญ่นะครับจะห้ามโฆษณา แต่แต่ก็ยังอนุญาตให้โฆษณาบางส่วนนะครับ และก็สำหรับเบียร์หรือไวน์นะครับที่แอลกอฮอล์ต่ำกว่าเนี่ยสามารถโฆษณาในสื่อได้หลายๆตัวเลยอย่างเช่นในนิตยสารหนังสือพิมพ์บิลบอร์ดออนไลน์นะครับแต่ออนไลน์เนี่ยจะจำกัดอายุคนเข้าเว็บไซต์นะครับ แล้วท่านรู้ไหมครับว่ามีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะครับตีพิมพ์ใน นิตยสาร Alcohol Health and Research World นะครับของสหรัฐอเมริการะบุว่าการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับไม่ได้ทำให้มีการบริโภคเพิ่มขึ้นเลยนะครับ อันนี้ผลวิจัยก็เป็นที่ยอมรับได้ระดับหนึ่งนะครับในยอมรับอย่างกว้างขวางในอเมริกาอยู่นะครับแล้วก็เหตุที่ว่าไม่มีการโฆษณาเพิ่มไอ้ไม่มีการดึงดูดคนมาเข้ามาดื่มเพิ่มแล้วเขาโฆษณาทำไมนะครับเขาโฆษณาเพื่อจะ สร้างแบรนด์ loyalty ให้คนยึดติดกับแบรนด์ของเขาหรือว่าสวิชจากแบรนด์อื่นมาแบรนด์ของเขานะครับเขาทำแค่นั้นแต่ก็ยังมีมีผลวิจัยบางตัวนะครับที่เห็นแย้งนะครับระบุว่าการโฆษณาก็สามารถเพิ่มผู้ดื่มรายใหม่ได้ซึ่งการเห็นแย้งเหล่านี้นะครับเราจึงต้องนำมาถกกันนะครับในสภาเราสามารถนำมาถกกันในว่าการร่างกฎหมายได้นะครับ เป็นสิ่งที่ดีด้วยที่เราได้ถกกันในประเด็นต่างๆนะครับท่านประธานแล้วก็ ผมมองนะครับพรบของเราเนี่ยร่างมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าหนึ่งนะครับหรือสิบหกปีที่แล้วแล้วสิบหกปีที่แล้วคืออะไรครับ iPhone เพิ่งเริ่มมีเองนะครับ Facebook Hi ไฟว์ ก็เริ่มมีนะครับคนส่วนใหญ่ยังใช้ Nokia สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ อยู่เลยนะครับใช้ BlackBerry เครื่องโทรศัพท์ที่มีปุ่มเยอะๆครับเป็นร้อยปุ่มนะครับ ยังไม่มีหน้าจอสัมผัสเลยนะครับคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ใช้หน้าจอสัมผัสเลยโซเชียลโซช่องโซเชียลอะไรยังไม่รู้จักเพราะฉะนั้นด้วยความเป็นธรรมกับกฎหมายฉบับนี้นะครับเขาออกมาเขาไม่ได้คำนึงถึงการโฆษณาบนสื่อโซเชียลเลยเขามองแต่การโฆษณาบนบิลบอร์ดหนังสือพิมพ์แล้วก็ทีวีนะครับซึ่งพวกนี้ค่าใช้จ่ายที่เป็นล้านนะครับในการโฆษณาเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายที่ออกมาตอนนั้นนะครับก็จะ ปรับกับรายใหญ่ๆไม่ได้คำนึงถึงรายย่อยอันนี้ก็เป็นช่องว่างที่เราควรจะต้องมานั่งถกกันอีกรอบนะครับว่าเราจะต้องแก้กฎหมายให้มันดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องค่าปรับนะครับแล้วก็การ มีส่วนแบ่งรายได้จากค่าปรับเนี่ยก็หลายท่านก็ได้พูดไปแล้วนะครับตรงนี้เป็นกฎกระทรวงนะครับซึ่งเราก็อาจจะต้องเสนอแก้นะครับถ้าคุณสิริกัญญาได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็จะแก้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะเป็นกฎกระทรวงการคลังที่กำหนดให้มีการให้สินบนนะครับ เรื่องของ สุรานะครับสุราก้าวหน้าที่เรากำลัง ผลักดันกันของพรรคก้าวไกลถ้าเกิดกฎหมายตัวนี้ห้ามโฆษณายังมีอยู่นะครับสุราก้าวหน้าก็จะเกิดขึ้นยากนะครับสุราก้าวหน้าก็คืออนุญาตให้รายย่อยสามารถผลิตสุราขายได้ ถ้าเกิดโฆษณาไม่ได้รายย่อยจะขายยังไงครับมีปัญหาแน่ๆแล้วท่านนายกเศรษฐาก็เคยพูดว่าจะสนับสนุนนะครับสุรา ผลิตของรายย่อยนะครับสุราก้าวหน้าตรงนี้นะครับเราก็เห็นตรงกันนะครับว่าควรจะสนับสนุนพี่น้องแล้วถ้าเกิดเราห้ามโฆษณากันแบบนี้ไม่มีทางที่รายย่อยจะเกิดได้แล้วนโยบายนี้ที่ผมไปพูดที่ปทุมธานีนะครับในเขตพื้นที่ของผมมีคนสนใจมากมายเลยนะครับเพราะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำสินค้าเกษตรกรรมอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นมะม่วงข้าวหรือสับปะรดนะครับนำมาผลิตเป็นเบียร์ได้นะครับทุกคนก็สนใจที่จะสนับสนุนทางด้านสุราก้าวหน้าสุราชุมชนสุราพื้นที่นะครับเพื่อให้ได้ สร้างรายได้สร้าง ทำให้มูลค่าของเกษตรสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นสร้างรายได้ให้กับพื้นที่ในชุมชนผมจึงเห็นว่าการโฆษณานี่เราควรจะต้องมานั่งคุยกันจริงๆจังๆนะครับว่าถ้าเกิดเราห้ามโฆษณาแล้วสิ่งต่างๆผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจของชุมชนและเศรษฐกิจของประเทศมันก็จะไม่โตสักทีนะครับแล้วเรา ยิ่งไปถึงเรื่องของอย่างที่คุณท่านพิภพยกตัวอย่างนะครับโซจูของเกาหลีหรือสาเกของญี่ปุ่นนะครับตรงนั้นคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับการที่เราจำกัดการโฆษณาเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยของเราจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ไม่มีการพัฒนาทางด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะครับถ้าเกิดเรายังกีดกันกันขนาดนี้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับก็อยากให้ สภานะครับรับร่างแล้วก็นำมาพิจารณากันนะครับเพื่อจะแก้กฎหมายให้มันทันสมัยขึ้นนะครับกฎหมายสิบหกปีที่แล้วควรจะสะท้อนถึงสถานการณ์ปัจจุบันได้แล้วนะครับขอบคุณครับ